Audio Jungle.
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 มีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง เชิญรับฟังนะคะ วันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายสายชนแจ่มแจ้ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ได้ประชุมข้าราชการ พนักงานราชการ เพื่อถ่ายทอดนโยบายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตามนโยบาย 224 และติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 รอบเดือนตุลาคม 2566 รวมทั้งกำชับให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตโปร่งใส และเป็นที่เชื่อถือของผู้รับบริการทุกคน วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์การปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ 10/2566 หรือครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของจังหวัดพิจิตร ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้น 2 วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิจิตร จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดพิจิตร ประจำปี 2566 เพื่อรวมพลังประชารัฐในการเสริมสร้างความเชื่อมโยง ความสัมพันธ์ในการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วม และการพัฒนางานด้านความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งกิจกรรมจัดในรูปแบบของฐานให้ความรู้จำนวน 4 ฐาน ฐานที่ 1 การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ฐานที่ 2 การฝึกซ้อมอพยพกรณีมีผู้ร้ายเข้ามาในโรงเรียน ฐานที่ 3 การฝึกซ้อมช่วยเหลือกรณีคนจมน้ำ ฐานที่ 4 การฝึกซ้อมการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า และฝึกซ้อมเหตุการณ์เสมือนจริงกรณีผู้ร้ายเข้ามาในโรงเรียน มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 131 คน และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 36 คน โดยมีนายสายชนแจ่มแจ้ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เป็นประธาน ณ โรงเรียนวัดป่าแดง หมู่ที่ 6 ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ต่อมาเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ 2566 เพื่อเตรียมการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิจิตรชั้น 2 อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานการประชุม
เคยดูข่าวไหม พ่อแม่เขาเลี้ยงมา เรารักไหมพ่อแม่ แต่เวลามันหลอนขึ้นมาขนาดพ่อขนาดแม่มันยังฟันเลยแล้วเราทำได้ไหม ไม่ได้พ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเทิดชูนะครับ พวกเรา ต้องช่วยกันนะครับสมมุติถ้าคนร้ายถือมีดเข้ามา ในโรงเรียนเราเนี่ยเราจะทำยังไงขั้นแรกเลย
หนีครับ
นะ
หนี
หนี
แล้วก็หาที่หลบภัยครับ
ถ้าเข้ามาทางหน้าโรงเรียนล่ะ สมมุติเนี่ยหน้าโรงเรียนเนี่ย
วิ่งไปข้างหลังครับ
เราจะวิ่งไปทางไหน
ไปหลังโรงเรียนครับ
วิ่งออกเลยนะ แล้วไปทางไหนต่อ
หาโรงเรียนแล้วไปหาที่หลบครับ
หาที่หลบปรบมือให้เพื่อนหน่อย เอารางวัลอาทิตย์ยืนโอ้โห เดี๋ยวแจกรางวัลด้วยไหนๆเราก็ตอบแล้วถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้แจกรางวัลให้หมดเลยไหม เอาครับ เอาป่ะ เอาก็ตอบดิตอบดิเวลาถามตอบ เอาละ ถ้ามีคนร้ายเข้ามาในโรงเรียนนะครับข้อแนะนำหนึ่ง หนีแล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนบอกว่า มีคนร้ายเข้ามาในโรงเรียนให้ระวังให้ทุกคนหนีไปไหนต่อ หาที่ซ่อน
เร็วๆหาที่ซ่อนเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ววิ่งเร็วคนร้ายมาแล้วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ววิ่งเร็ว เร็ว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  เอ้า เร็ว ถ้าใครถูกเจอนะครับต้อง ได้รับเร็วนะครับ ถ้าใครถูกตรวจพบแล้วก็เดินเอื่อยอย่างนี้นะครับ มานี่เลย ไม่เดินเอื่อยไม่เดินเอื่อย
หมอบเลยหลับตาไว้หลับตาไว้ หลับเลยลูกหลับเลยลูกหลับเลยลูก หมอบแล้วลูกก้มหน้าลงก้มลงเลยลูกก้มลงก้มลงก้มลงเร็วเร็วเร็วก้ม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  ก้มเลยนะก้มเลยนะ ก้มเลยลูกก้มลงก้มลงเร็ว
ไม่มีเสียงนะครับ
ฮะ ลูกผมอะต้องโดนเพื่อนแกล้งอะ ทำไมอะผออยู่ไหนผอมาคุยกับผมหน่อย นะ เร็ว ตำรวจเหรอไม่กลัว มึงเข้ามาสิมึงเข้ามาเดี๋ยว เร็ว
มันได้ยินเสียงมาจากด้านหลังอ่ะ
แจ้งมาเลยตำรวจอะผมไม่กลัว
ฮัลโหลคุณตำรวจครับ
ออกมา
ตอนนี้มีคนมุ่งหน้านะครับพร้อมอาวุธปืนนะครับมาที่โรงเรียนไม้ป่าแดงครับตอนนี้ไล่ยิงนักเรียนอยู่ครับ
ผอ
ขอด่วนเลยครับขอด่วนเลยครับ
กูบอกให้เอาผม
มีอาวุธปืนด้วยครับ
เร็วๆ งั้นเดี๋ยวผมจะยิงเด็กทีละคนนะ แล้วกูหาเจอผมยิงแม่ง ผออยู่ไหนผอ คุยกันหน่อยเร็ว งั้นเดี๋ยวผมจะยิงแม่งหมดเลยนะ เฮ้ย ตำรวจมายังตำรวจอะ หาไม่เจอเลยมันหลบไหนหมดวะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วนะครับ
ไหนอะตำรวจอะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนมาเลยกูไม่กลัวกูไม่กลัวมาเลย เก่งจริงเข้ามาเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วนะครับ
มึงไม่ต้องย่อมึงมาแล้ว ฮะ เอาผอมาเอามาคุยกับผมผอมาคุยกับผมหน่อย นะ เร็ว ตำรวจเหรอไม่กลัว มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาเดี๋ยวจะยิงแม่ง เร็ว เอาผอมาคุยกับผมผออยู่ไหน แจ้งมาเลยตำรวจอะผมไม่กลัวครับ
ฮัลโหลคุณตำรวจครับ
ออกมา
ตอนนี้มีคนมุ่งหน้าครับพร้อมอาวุธปืนนะครับมาที่โรงเรียนไม้ป่าแดงครับตอนนี้ไล่ยิงนักเรียนอยู่ครับ
ผอเอาผอมา
ขอด่วนเลยครับขอด่วนเลยครับ
กูบอกให้เอาผม
มีอาวุธปืนด้วยครับ
เร็วๆ งั้นเดี๋ยวผมจะยิงเด็กทีละคนนะ มึงไม่ต้องย่อมึงมาแล้วนะ
เด็กน้อยร้องไห้
หมอบเลยนะหมอบเลยนะ มาเลยนะ
ตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยเห็นที่โคราชไหม ยิงแล้วนะยิงนะ หมอบนะ หมอบเลยนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยหยุด เจ้าตำรวจ วางอาวุธลง
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว
ครบแล้วไหม
เงียบก่อน
ไปไหนแล้ว หลัง คนร้ายหลบอยู่ด้านหลังอาคาร มีอาวุธปืนทุกนายให้ใช้ความระมัดระวัง
คุณตำรวจครับตอนนี้มีคนผู้กล้าครับพร้อมอาวุธปืนครับมาที่โรงเรียนวัดผาแดงครับตอนนี้ไล่ยิงนักเรียนอยู่นะครับ ขอด่วนเลยครับขอด่วนเลยครับ มีอาวุธปืนด้วยครับ
มึงมาได้ไง ฮะ อยู่ไหนกันผออยู่ไหนผออ่ะ คุยกันหน่อยเร็ว งั้นเดี๋ยวผมจะยิงแม่งหมดเลยนะ เฮ้ย ตำรวจมายังตำรวจอ่ะ หาไม่เจอเลยมันหลบไหนหมดวะ
ตำรวจจะยิงกูไหมเนี่ย
คุณตำรวจมาแล้ว
หมอบเลยนะหมอบเลยนะ บ้าเลยนะ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
เคยเห็นที่โคราชไหม ยิงแล้วนะยิงนะ หมอบนะ หมอบเลยนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยหยุด เจ้าตำรวจ วางอาวุธลง
แต่ที่ผ่านมานะครับเป็นจุดที่ผ่านมาตอนนี้ตำรวจกำลังไล่อยู่
คนร้ายหลบอยู่ด้านหลังอาคาร มีอาวุธปืนทุกนายให้ใช้ความระมัดระวัง
ไม่ยก
เราไม่อยากทำร้ายคน เรามาช่วยคุณ
เอาแล้วเวลาพวกมึงอ่ะ
มีอะไรบอกกันได้พี่มีอะไรก็ค่อยคุยกันหยุดอย่าเข้ามา ถอยหลังไป หันหลังมา
มีทำไมมึงทำไมกันอ่ะ
ผมบอกให้วางอาวุธลง
กูไม่ผิด
มีอะไรก็ค่อยคุยกัน
กูทำความถูกต้อง เวลามันทำลูกกูล่ะ เนี่ยดูเด็กเนี่ย
ถอยยังไง
จัดการแม่งมีความสุขกันแล้วลูกกูอ่ะ
วางอาวุธลงครับพี่
ไม่ได้มาเรียนเพราะเนี่ย ฮะ แล้วกูจะยอมทำไม
มีอะไรก็ค่อยคุยกันพี่มีอะไรค่อยคุยกัน
ใครทำลูกกูอ่ะเดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้หมดแหละ กูไม่สนหรอก
มีอะไรเดี๋ยวผมช่วยเหลือได้พี่มีอะไรบอกผมได้เลย
มึงช่วยอะไรกูได้
ช่วยได้พี่ช่วยได้
ลูกกูไม่ได้มาเรียนกับอาทิตย์แล้ว
พี่อย่าเพิ่งเข้ามาถอยหลังไป
ฮะ
ถอยหลังไป
มาก็โดนเพื่อนแกล้ง กูก็ ว่าพ่อมันติดคุก
พี่เชื่อผมเถอะพี่วางปืนลง
ติดคนติดคุกอะมันเป็นอะไรอะคนติดคุกมันเป็นอะไร
พี่วางปืนลงก่อนพี่มีอะไรก็คุยกันพี่
คนติดคุกอะมันผิดอะไรมันก็ทำได้หมดแหละ
เด็กคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องพี่
ไม่เคยให้โอกาสกัน
เด็กคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเราอย่าไปทำร้ายเขา
รู้ได้ไงอ่ะลูกผมอ่ะมันกลับไปฟ้องทุกวันอ่ะ โดนเพื่อน
หยุด ยกมือขึ้นอย่าขยับ
ไม่ยก
วางอาวุธลง เราไม่อยากทำร้ายคุณ เรามาช่วยคุณ
เอาแล้วเวลาพวกมึงอ่ะ
มีอะไรบอกกันได้พี่มีอะไรค่อยๆคุยกันหยุดอย่าเข้ามา ถอยหลังไป หันหลังมา
กูไม่หัน
หันหลังมาแล้ววางอาวุธลง
มีทำไมมึงทำไมกันอ่ะ
ผมบอกให้วางอาวุธลง
กูไม่ผิด
มีอะไรค่อยๆคุยกัน
กูก็ทำความถูกต้อง เวลามาทำลูกกูล่ะ เนี่ยดูเด็กเนี่ย
ถอยยังไง
จัดงานแม่งมีความสุขกันแล้วลูกกูอ่ะ
วางอาวุธลงครับพี่
ไม่ได้มาเรียนเพราะเนี่ย ฮะ แล้วกูจะยอมทำไม ใครทำลูกกูเดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้หมดแหละ
มีอะไรค่อยๆคุยกันพี่มีอะไรค่อยคุยกัน
กูไม่สนหรอก
มีอะไรเดี๋ยวผมช่วยเหลือได้พี่มีอะไรบอกผมได้เลย
มึงช่วยอะไรกูได้
ช่วยได้พี่ช่วยได้
ลูกกูไม่ได้มาเรียนกี่อาทิตย์แล้ว
พี่อย่าเพิ่งเข้ามาถอยหลังไป
ฮะ
ถอยหลังไป
มาก็โดนเพื่อนแก กูก็ ว่าพ่อมันติดคุก
พี่เชื่อผมเถอะพี่วางปืนลง
คนติดคุกอะมันเป็นอะไรอะคนติดคุกมันเป็นอะไร
พี่วางปืนลงก่อนพี่มีอะไรค่อยคุยกันพี่
คนติดคุกอะมันผิดอะไรมันก็ทำได้หมดแหละ
เด็กคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องพี่
ไม่เคยให้โอกาสกัน
เด็กคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเราอย่าไปทำร้ายเขา
รู้ได้ไงอ่ะลูกผมอ่ะมันกลับไปฟ้องทุกวันอ่ะ โดนเพื่อนแกล้งอ่ะ กูก็ด่า
พี่เชื่อผมผมไม่อยากใช้กำลังกับพี่นะพี่
กูได้เอาเวลาไปทำอะไรก็ไม่รู้กูสอนก็ไม่สอน ฮะ ทำไม
พี่เชื่อผมพี่ดีมากพี่ดีแล้วดีแล้วพี่พี่ยกมือขึ้น พี่หันหลังลงหันหลังมาพี่หันหลังมา พี่ถอยหลังมาหน่อยพี่ พี่ถอยหลังมาก่อนพี่ ถอยหลังมาอีกพี่ถอยหลังมาอีก
ถ้าผมยอมแล้วคุณจะไปคุยอะไรกับผบผม
ผมรับประกันพี่ผมรับประกัน
เรื่องลูกผมอ่ะ
ผมรับประกันให้พี่
คุณคุยไหม
คุยครับพี่
ถ้าคุยแล้วปากผมจะยอม
ผมรับปากครับ
ให้ได้นะ ถ้าคุยไม่ได้ผมกลับมาอีกครั้งผมจะยิงแม่หมดเลยนะ
ผมรับปากครับพี่ ครับครับพี่นั่งลงเลยพี่ นั่งลงครับเอามือประสานท้ายทอยไว้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมคนร้ายแล้วนะครับ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ต้องทำตามสัญญาผมนะ
อย่า เพิ่งนะครับ เดี๋ยวร
ไม่ใช่โกหกนะ
อฟังก่อนรอฟังก่อนใจเย็นก่อนนะครับ
ไม่มีใครจริงจังหรอก
ตอนนี้จับกุมคนร้ายได้แล้ว
ก่อนจบการรายงานข่าวในสัปดาห์นี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราค่ะ